ถ้าวันนี้คุณเทรดนะคะ แล้วก็ overtrade ซ้ำๆ หรือว่าอยู่ในภาวะพอร์ตแตกก็พอร์ตแตกซ้ำๆ มีพฤติกรรมบางอย่างที่เกิดขึ้นซ้ำๆอะค่ะ วันนี้การที่เราจะเข้าใจ mindset หรือว่าการปรับ mindset อะมันไม่ใช่เรื่องของการที่เราปรับความรู้สึกดีกับตัวเราเองแล้วอะค่ะ แต่มันคือการที่เราอะจะต้องเรียนรู้วิธีการที่จะเปลี่ยนสมองของตัวคุณเองด้วยตัวคุณเองค่ะ ซึ่งสิ่งนี้เราเรียกว่า neuroplasticity วันนี้นะคะฟ้าจะพาเทรดเดอร์ทุกคนเข้าไปเปลี่ยนสมองค่ะ ด้วยตัวคุณเองแล้วทำให้คุณชนะตัวเอง ชนะตลาดแล้วกลับมาสร้างผลกำไรได้บวกอย่างซ้ำๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ เราก็เข้ามาสู่ในโหมดของ mindset เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ได้คุยกับพี่ๆเทรดเดอร์หลายๆคนนะ บางคนบอกฟ้าว่าแบบเออแค่ทำสมาธิ สิบ วันเนี่ย เขาสามารถสร้างผลกำไรได้ สิบ เท่า หรือว่าพี่คนนึงค่ะแบบเป็น hopping อะค่ะ technical hopping คือเออพี่แบบลองมาทุกเทคนิคแล้ว สอง ปีอะไรเงี้ย จนสุดท้ายเรามาเจอว่าแก่นจริงๆ คือการที่เราเข้าใจตัวเอง แล้วเข้ามาปรับ mindset แค่ปรับ mindset อะค่ะ สามารถสร้างผลกำไรได้บวกต่อเนื่องอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อันนี้เป็นสิ่งที่ฟ้าได้ยินมาตลอดที่ฟ้าทำคอร์สเทรดเดอร์มาแบบน่าจะ หก เดือนแล้ว แล้วก็อยู่กับพี่ๆหลายๆคนนะคะ มีทั้งคนที่แบบว่าโอเค success แล้วก็ยังมีคนที่แบบยังอยู่ในกระบวนการเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งวันนี้ฟ้าจะมาแชร์ว่าเวลาที่เราพูดถึงการฝึก mindset การปรับ mindset อะค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของการแบบคิดบวกละ ก่อนหน้านี้ฟ้าไม่ได้แบบโฟกัสว่าจะมาสอนพี่เทรดเดอร์เลย คือฟ้าสอนเรื่อง mindset มาโดยตลอด แล้วฟ้าก็เข้าใจเรื่องของการฝึกสมาธิหรือว่าวงจรทางสมองค่ะ แต่นักเรียนของฟ้าครึ่งหนึ่งในแบบคอร์สปกตินะคะ เป็นเทรดเดอร์ ฟ้าก็เลยได้มาโฟกัสว่า เอ๊ะ ทำไม mindset อะสำหรับเทรดเดอร์ถึงจำเป็นขนาดนั้น ถ้าคุณเทรดอะคุณจะรู้ว่าในเรื่องของ mindset อะค่ะ มันกินพื้นที่มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราไม่เคยเข้าใจเลยว่าไอ้คำว่า mindset ที่พูดกันนะคะ มันคือส่วนไหน ซึ่งวันนี้ฟ้าจะพาทุกคนค่ะ ไปเจาะไอ้คำว่า mindset เนี้ยในมิติของสมอง แล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมนะ เราถึงยังวนลูปหรือว่าวน pattern การเทรดซ้ำๆ แล้วอะไรนะ how ว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถออกหรือว่า exit จากวงจรอุบาทนี้ได้สักทีค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าเราจะออกจากวงจรยังไงอะ ฟ้าอยากให้ทุกคนน่ะลองอยู่กับตัวเองเงียบๆนิดนึงค่ะ แล้วลองดูว่าเทรดของเราอะมันเท่ากับ pattern อะไร การเทรดของเรามี pattern ซ้ำๆยังไง ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในคำถามที่ฟ้าถามนักเรียนเทรดเดอร์ในในคอร์สเทรดเดอร์นะคะ ว่าแบบเออมันมี pattern อะไรไหม บางคนแบบ overtrade หรือว่าบางคนอยากเอาคืน บางคนเลื่อน เอส แอล บางคนพอร์ตแตก แล้วก็เสียแล้วก็เอาเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองอยู่กับตัวเองแล้วก็ลองเห็น pattern แล้วก็อาจจะลองถามกับตัวเองว่าแบบ pattern เนี้ยเหตุการณ์เนี้ยค่ะ มันเกิดขึ้นมากี่ครั้งแล้ว pattern นี้ถูกวนมากี่ครั้งแล้ว บางทีอ่ะมันคือเหตุการณ์เดิม แต่มันแค่เปลี่ยนวันเวลาเท่านั้นเอง เพราะว่าวันเนี้ยการที่ฟ้าจะแชร์เทคนิคในการปรับ mindset ของทุกคนนะคะ มันไม่ใช่แบบทุกคนวางใจนะ คิดบวกนะ รู้สึกดีนะ ไม่ใช่ เพราะว่าสิ่งที่มันคุมคุณอยู่ pattern ที่มันคุมคุณอยู่ มันคือสมองของตัวคุณเองค่ะ คุณลองเข้าไปดูคำว่า mindset mindset เนี่ยมาจากสองคำคือคำว่า mind mind เนี่ยเราอาจจะหมายถึงจิตก็ได้ แต่ว่าในมิติวันนี้ที่ฟ้าจะพูดกับทุกคนอ่ะ คือมิติของสมองนะคะ mind เท่ากับสมอง ส่วน set อ่ะ คืออะไรที่มันถูกเซตเอาไว้แล้ว ถูกเซตระบบไปแล้ว เป็นระบบ automatic มาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คำว่า mindset มันคือสมองที่ถูกเซตเอาไว้แล้วเป็นระบบอัตโนมัติ เห็นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย pattern ที่คุณเกิดซ้ำๆเท่ากับสมองที่ถูกเซตเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่ากระบวนการกว่าที่จะเกิดเป็น mindset เนี่ยมันเกิดมาได้ยังไง ทีนี้ฟ้าจะพูดถึงหลักการในการแบบสร้างสมองของเราขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้ทุกคนแบบฟังสบายๆเลยนะ มันอาจจะดูเป็นวิทยาศาสตร์ แต่ฟ้าอยากจะให้ทุกคนเข้าใจแก่นนะคะ ที่มันไม่ใช่แค่ผิวว่าแบบไม่งั้นเราจะ how ไปเรื่อยๆอะว่าแบบเอ้ยฉันต้องทำอันนั้นโค้ชคนนั้นบอกว่าต้องทำอันนั้นต้องทำนี้ฉันก็ทำตามโดยที่เราไม่รู้ว่าเราทำสิ่งนั้นไปทำไม ทีนี้ฟ้าเล่าวิธีการที่เราจะก่อกำเนิดสมองหรือว่าก่อกำเนิดเป็นตัวตนเราละกันค่ะ เวลาที่จะเกิดอะไรเนี่ยมันจะต้องมีสัญญาณ เวลาที่ทุกคนเห็นฟ้าได้ยิน หรือว่าเราอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วเราอยู่ในสถานการณ์ที่แบบมันเขียวแล้วเว้ยแล้วมันแดงแล้วนะมันเริ่มแบบส่งผลละเราเห็นไอ้ภาพนั้นแล้วใช่ไหมคะภาพนั้นนะคะจะถูกยิงสัญญาณเข้าสู่สมองของเราสมองของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นก้อนใช่ไหมที่ทุกคนมองเห็นแต่ว่าในก้อนนั้นนะคะมันคือโครงข่ายที่ยึดกันแบบเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนทีเนี้ยไอ้ภาพสมมติว่าเรามีภาพพอร์ตแตกใช่ปะภาพพอร์ตแตกมันเข้าไปเว้ยทุกคนแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีการคุยกันสัญญาณของเส้นประสาทที่เราคุยกันและเชื่อมกันเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นการ synapse ค่ะคือเหมือนมันคุยกันแล้วมันก็เชื่อมกันคุยกันแล้วก็เชื่อมกันประเด็นก็คือคุณลองสังเกตนะคะทุกวันที่เราตื่นขึ้นมาค่ะเราตื่นขึ้นมาด้วยความคิดแบบเดิมว่าเฮ้ยวันนี้แม่งจะพอร์ตแตกอีกเปล่าวะเราคิดแบบเดิมเรารู้สึกแบบเดิมและสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรารู้สึกถูกยิงสัญญาณแบบเดิมค่ะแล้วเชื่อมกันแบบเดิมทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยเชื่อมอะไรวะทุกคนลองค่อยๆจินตนาการนะว่าแบบเหมือนเราเป็นแบบดินโคลนนะคะแล้วเราวิ่งทางเดิมเหมือนกับล้อรถอะที่วิ่งไปในดินโคลนอันเดิมอะวันนี้เราคิดแบบเดิมรู้สึกแบบเดิมทำแบบเดิม แล้วก็เหมือนแล่นไปในเส้นทางนั้น พรุ่งนี้แม่งคิดเหมือนเดิมอีกแล้ว รู้สึกแบบเดิมทำแบบเดิม เหมือนล้ออันเนี้ย มันวิ่งไปในดินโคลนแล้วมันก็ลึกลงไปเรื่อยๆ เป็นร่องที่เกิดขึ้นในสมอง และเมื่อสิ่งนั้นนะคะเกิดขึ้นบางคนเทรดมาแบบปี สอง ปี ถ้านานไปมากกว่านั้นก็คือ ห้า ปีหรือว่า สิบ ปี สิ่งที่เกิดขึ้นคือ pattern ของคุณถูกจารึก <laughs> เขาเรียกว่าจารึกไหมอะ ถูกบันทึกอะค่ะ เป็นความทรงจำที่อยู่ในสมอง แล้วสิ่งเนี้ยมันเลยกลายเป็นระบบ automatic ค่ะ หรือว่าเป็นระบบอัตโนมัติ คุณสังเกตไหม เวลาที่คุณพลาด คุณไม่เคยทำตามเทคนิคอล คุณไม่ได้ทำตามสิ่งที่คุณรู้ แต่คุณทำตามอารมณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนั้น ไม่ใช่ว่าวันนี้คุณไม่เก่ง หรือว่าเทรดไม่เก่ง คุณแค่ไม่เข้าใจสมองของตัวคุณเอง และไม่เข้าใจวิธีการที่จะชนะสมองของตัวคุณเองค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ทุกคนเห็น pattern ใช่ไหมว่าแบบ เฮ้ย pattern ที่เรา overtrade ซ้ำๆ pattern ที่เราพอร์ตแตกซ้ำๆ คือพฤติกรรมของเราอ่ะ มันเท่ากับร่องในสมองของเรา แล้วเลยกลายเป็นระบบ automatic ค่ะ ซึ่งสมองอ่ะ ฟ้าขอแบบพูดอันนี้นิดนึงนะคะ สมองในที่เนี้ยเท่ากับสมองที่เราเรียกว่า amygdala amygdala เนี่ยเขาเป็นสมองส่วนสัตว์เดรัจฉาน ไม่ได้หมายความว่าวันนี้เราแบบเป็นสัตว์เดรัจฉานนะคะทุกคน เขาเรียกว่าเป็นสมองส่วนวิวัฒนาการอะ เป็นสมองที่เกิดขึ้นมาก่อนค่ะ เพื่อให้เราอยู่รอด สมองส่วนนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับ flight or flight mode หรือว่าเป็นภาวะสู้หรือหนี พูดง่ายๆก็คือว่าพอเรามีความทรงจำใช่ไหม ไอ้ก้อนความทรงจำเนี้ยที่เราแบบผิดพลาดซ้ำๆเนี่ยค่ะ ถูกบันทึกในสมองส่วนอะมิกดาลาเป็นสมองส่วนล่าง ทีเนี้ยค่ะ เวลาที่เรากลับเข้าไปเทรดอะค่ะ และเรารู้สึกว่าเราแบบอยู่ในภาวะที่ฉันไม่ปลอดภัยอะ สังเกตป่ะแบบ เฮ้ยแม่งแบบเขียวอยู่ดีๆแดงซะแล้วอะเฮ้ยมันจะ stop loss ป่าวะ สถานการณ์มันเป็นสถานการณ์ไม่ปลอดภัยอะค่ะ เพราะฉะนั้นพอมันไม่ปลอดภัยปุ๊บ สมองก็เลยไปหยิบไอ้ความทรงจำที่ อ๋อ ฉัน set auto มาแล้ว มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เอามาใช้ เหตุการณ์เนี้ยเขาเรียกว่าเป็น amygdala hijack หมายความว่าคุณหน้ามืดตามัว เวลาที่คุณอยู่ในสนามแห่งอารมณ์ค่ะ คำว่า hijack หมายถึงการที่คุณถูกปล้นนั่นเองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในสถานการณ์ที่คุณมีความเครียด หรือสถานการณ์ที่คุณรู้สึกไม่ปลอดภัย อะมิกดาลาจะเกิดการวีวอล แล้วคุณจะหยิบความทรงจำที่คุณเคยผิดพลาดซ้ำๆ เอามาใช้ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมนะ ฉันรู้ทั้งรู้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ ฉัน backtest มารอบที่ร้อยแล้ว ฉันรู้เทคนิคมาหลายครูหลายโค้ชแล้ว แต่ในสถานการณ์นั้น คุณถึงไม่เลือกตัดสินใจตามสิ่งที่คุณรู้ แต่คุณตัดสินใจตามอารมณ์เพราะคุณแพ้ต่ออะมิกดาลา ส่วนที่มันกำลังควบคุมคุณอยู่ค่ะ พูดเรื่องนี้คือยาวตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ อันนี้ทุกคนเห็นภาพรวมไหม ทุกคนจะได้รู้ว่าทำไมฉันถึงไปเรียนเทคนิคมาเยอะมากแล้วมันยังไม่ชนะสักที แล้วก็สังเกตว่าจริงๆในในตลาดอะค่ะ ก็ไม่ค่อยแบบมีใครที่พูดถึง mindset สักเท่าไหร่ จริงๆก่อนหน้านี้ฟ้าพูดถึง mindset ในเชิงของ manifestation เพราะว่า manifestation ก็เกี่ยวข้องกับสมองเหมือนกัน มันเป็นเส้นทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่า pattern ที่เราเป็นเท่ากับสมองที่เราขุดร่องลึกอยู่ เท่ากับ amygdala เฮ้ย ฉันกำลังถูกปล้นเว้ย คำถามคือ แล้วฉันจะชนะอิน amygdala นี้ได้ยังไง มันเป็นตัวฉัน แล้วฉันจะเอาชนะสิ่งนี้เพื่อทำให้ฉันสามารถชนะอารมณ์ตัวเอง แล้วก็ชนะตลาดสร้างผลกำไรต่อเนื่องได้ยังไงค่ะ สิ่งที่จะทำให้ทุกคนนะคะ สามารถชนะอันนี้ได้นะคะ คือคำว่า brain neuroplasticity neuroplasticity เนี่ย neuro คือสมอง plastic คือยืดหยุ่น คุณเคยเห็นคนที่แบบสมมติว่าคนที่เป็นอัมพาตนานๆ เขาก็จะแขนขาลีบเพราะว่าไม่ได้ถูกใช้ถูกไหมคะ หรือใครเคยเจอคนไข้ที่เป็นสโตรกที่เป็นแบบอัมพฤกษ์อะค่ะ ที่ที่ยังไม่ได้แบบขนาดเดินไม่ได้อะเขาอาจจะเดินกระเพกกระเพกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สักพักหนึ่งอะเขาจะกลับมาค่อยๆเดินได้ เพราะว่าสมองมีคุณสมบัติหนึ่งที่สำคัญมากคือ เขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ สิ่งนี้เขาเรียกว่าเป็น neuroplasticity ซึ่งการที่เราจะแฮกกลับมาชนะตัวเอง ชนะอารมณ์ตัวเองได้อะค่ะ เราต้องไปทางร่อง neuroplasticity นี่แหละ ในเมื่อสมองเป็นตัวคุมที่ทำให้เราอยู่ตรงนี้ เราก็แฮกสมองอีกชั้นหนึ่งที่ทำให้เราอะค่ะ กลับมาค่อยๆเมตตาแล้วก็กลับมาชนะตัวเราเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะฟ้าให้สาม step ในการเปลี่ยนแปลงสมองสำหรับเทรดเดอร์ที่ทำให้คุณสามารถค่อยๆเอาชนะใจตัวเองได้นะคะ หนึ่ง Recenter ค่ะ Recenter คือการที่คุณค่อยๆกลับมารู้ตัวค่ะ นี่เป็น step แรกที่คนมองข้าม ถ้าวันนี้คุณกดออเดอร์โดยอัตโนมัติ จุดแรกที่คุณจะเปลี่ยนไปสู่เส้นทางใหม่อะค่ะ มันเหมือนเป็นทางแยก เข้าใจป่ะแบบ อันนี้เป็นร่องที่แบบ โอ้ ฉันวิ่งมา สิบล้านครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และฉันกำลังจะเปลี่ยนเส้นทางใหม่ จุดเปลี่ยนคือจุดของการรู้ตัว หรือว่า Recenter ค่ะ การรู้ตัวไม่จำเป็นว่าจะต้องนั่งหลับตาทำสมาธิ ขอให้คุณรู้ตัวเสมอ ไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการกินข้าว การอาบน้ำ การขับรถ การอะไรก็ตามแต่ค่ะ ขอให้รู้ตัว ถามว่าเฮ้ยหมอฟ้าการรู้ตัวมันสำคัญขนาดนั้น มันเป็นจุดเริ่มต้น ถ้าคุณไม่มีสิ่งนี้คุณเปลี่ยนสมองไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณจะไหลไปกับสิ่งที่คุณเคยทำ การรู้ตัวมันเป็นการทำให้ ทำให้จิตหรือว่าทำให้ตัวเราอะค่ะ มัน มันมีกำลัง แล้วพอเหมือนกับวันนี้ใช่ปะ ถ้าเกิดว่าเราไหลไปเรื่อยๆอะ เราไม่มีจุดศูนย์กลาง ฟ้าเลยใช้คำว่า Recenter หมายความว่าถ้าวันนี้ค่ะ เราทำอะไรก็ตามแล้วเรารู้ตัว เราจะกลับสู่ center แล้วลองสังเกตไหม เวลาที่เราไหลไปเรื่อยๆอะ แบบนั่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยความคิดไปเรื่อยๆอะค่ะ ส่วนมากความคิดของเราอะ มันจะเป็นความคิดลบ เออ เพราะว่าสมองอะ เราบันทึกความคิดลบมากกว่าความคิดบวกนะคะ เพราะว่าความคิดลบของเราอะ มันทำให้เราอยู่รอด ถ้าวันนี้เรามองหาแต่เรื่องบวกอะค่ะ เราคงตายไปแล้วอะทุกคน เข้าใจป่ะ แบบมันคงแบบโดนล่าไปแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ธรรมชาติของมนุษย์ เรามองหาสิ่งที่เป็นไม่ปลอดภัย เรามองหาความคิดลบ เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันทำให้เผ่าพันธุ์ของเรารอด เออ แต่เนี่ยมันเป็นคนละยุคกับยุคมนุษย์ถ้ำ แต่ว่าสมองนางไม่ได้พัฒนาตามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ตัว สมองเราจะไหลไปกับความคิดลบ ไปกับภาพพอแตกซ้ำๆ ไปกับเหตุการณ์ที่เราไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น แต่มันดันเกิดขึ้นซ้ำๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย กลับมารู้ตัวก่อนการรู้ตัวอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ไม่ว่าทำอะไรรู้ตัว คิดมากไม่เป็นไร กลับมารู้ตัว รู้ตัวทั่วพร้อม หรืออีกอย่างหนึ่งที่ฟ้าแนะนำแบบพี่ๆเทรดเดอร์ในคอร์สนะคะ ก็คือให้ลองเอาการรู้ตัวเนี่ยมาอยู่ในเป็นกิจกรรมหนึ่งอะค่ะ เช่นอาจจะเป็นกิจกรรมรดน้ำต้นไม้ให้รู้ตัว หรือว่าจะเป็นการที่แบบในวันที่เราล้างจานอะเราลองเอาเท้าแบบเหมือนเอาความรู้สึกไปอยู่ที่เท้าว่าเฮ้ยตอนนี้เท้าฉันเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นตัวที่ฟ้าทำนะ หรือว่าเวลาที่เราจิบชาเราลองใช้ระบบประสาทสัมผัสทั้งห้าของเราอะค่ะ ไปรับรู้หรือว่าไปอยู่ตรงนั้น อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็น habit stack habit คือนิสัย stack คือเอามาพ่วงคือมันมีสิ่งที่เราทำอยู่แล้วนะ แต่เอาทักษะของการรู้ตัวค่ะ ให้เข้ามาด้วย เออ ซึ่งอันเนี้ยฟ้าแบบมีโพยเล็กๆให้ด้วยนะ แบบตั้งใจทำให้พี่เทรดเดอร์มากเลยค่ะ เขาเรียกว่าเป็น grounding habit stack หมายความว่ามันจะมีว่าแบบอย่างเช่น วันนี้ถ้าเราตื่นขึ้นมาเท้าแตะพื้นเราลองเอาความรู้สึกเราไปอยู่ที่เท้า ถ้าวันนี้กินกาแฟลองเอาความรู้สึกไปอยู่ที่กลิ่น ถ้าวันนี้เราอาบน้ำลองใช้การสัมผัสเพื่อกลับมารู้ตัว เพราะว่าถ้าเราไม่ฝึกเรื่องเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่แบบมันไม่เกิดขึ้นอ่ะ เพราะว่าเราเราชินกับการแบบไหลมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการ habit stack อันนี้ฟ้าทำไว้นะ พิมพ์คำว่า Recenter นะคะ เข้าไปที่ M O R F A H นะคะ สามารถดาวน์โหลด habit stack ที่ฟ้าคิดมาน่ารักน่ารักเป็นกิมมิคที่จะให้กับทุกคนนะคะ อันแรกผ่านไปแล้วค่ะ ก็คือการที่เรา Recenter กลับมาจุดศูนย์กลางก่อน กลับมารวมพลังงานอยู่ตรงนี้ก่อน ไม่งั้นเรา สร้างสมองใหม่ไม่ได้นะคะ อันที่สองนะคะคือ relax ค่ะ หรือว่าภาวะผ่อนคลาย สมองส่วนอะมิกดาลานะคะ จะถูกกระตุ้นตลอดเวลาเมื่อคุณอยู่ในภาวะแห่งการเครียด หรือว่าภาวะแห่งการกดดัน คุณลองสังเกตในภาวะที่คุณแบบอยากเอาคืน อยากเอาชนะ ร่างกายของคุณมันเป็นยังไงบ้าง เหงื่อแตก หายใจสั้น รู้สึกคิดไม่ออก นั่งไม่ติด นี่คือภาวะที่คุณกำลังถูก hijack หรือว่าคุณกำลังถูกปล้นนะคะ เพราะฉะนั้น keyword ที่คุณจะเริ่มสร้างทางใหม่ได้ คุณจะต้องพาตัวเองเข้าสู่ภาวะของการที่แบบผ่อนคลาย หรือว่าคุณจะต้องทำให้ร่างกายของคุณนะคะ รู้สึกปลอดภัย ซึ่งกระบวนการของการ relax นะคะ จะใช้กระบวนการฝึกสมาธิค่ะ หรือว่าการทำสมาธิ มีงานวิจัยชัดเจนนะคะว่าในคนที่ทำสมาธิแบบ mindfulness สมาธิในที่นี้เป็นสมาธิแบบรู้ตัวค่ะ แค่ mindfulness กลับมารู้ตัว แปด สัปดาห์สามารถเปลี่ยนแปลงสมองของคุณได้นะคะ และแก่นสำคัญก็คือว่าเขาค้นพบเลยว่าในการทำสมาธินั้นนะคะ สามารถลดขนาดของอะมิกดาลาที่ทำให้การตื่นตัวของอะมิกดาลาน้อยลง และทำให้สมองส่วนหน้าหรือว่า prefrontal cortex อะค่ะ มีการเติบโตที่มากขึ้น ไอ้สมองส่วนหน้าเนี้ยมันก็คือสมองส่วนเทคนิคอลไง ที่คุณรู้ทั้งรู้ว่าต้องทำแบบนี้แต่คุณไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้สมองที่ทำให้แบบ hijack อะลดขนาดลง แล้วสมองที่เทคนิคอลอะที่คุณรู้เทคนิคอยู่แล้วอะค่ะ มันมีขนาดมากขึ้น ซึ่งกระบวนการที่จะเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายนะคะ เราจะใช้การนั่งสมาธิค่ะ ซึ่งสมาธิอันนี้นะคะ จะใช้เป็นการ mindfulness meditation ก็ได้ mindfulness ก็คือว่านั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานน่ะ นั่งสมาธิรู้ลมหายใจปกติก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสมาธิผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน หมายความว่าเราจะเอาความรู้สึกของเราไปอยู่ที่กล้ามเนื้อแต่ละส่วน แล้วผ่อนคลายเขา อย่างเงี้ยค่ะ มันจะการที่เราเข้าสู่สมาธิแบบนี้ มันจะเป็นการเข้าสู่คลื่นสมองแอลฟา ในภาวะที่ทุกคนเครียดอะแล้วถูกปล้นนะคะ มันเป็นคลื่นสมองหนึ่งที่เราเรียกว่าคลื่นสมองเบต้า มันอาจจะดูแบบเฮ้ยทฤษฎีเยอะแยะไปหมดเลยอะไรเงี้ย ทุกคนแบบค่อยๆค่อยๆไหลไปนะคะ กลับมาทวนก็ได้นะ แต่ไม่ต้องจดนะคะ ฟ้าแค่เล่าให้ฟังเฉยๆเนาะ เวลาที่เราเครียดเนี่ย คลื่นสมองมันจะเป็นเบต้าค่ะ เราต้องทำให้ความเครียดเข้าสู่ผ่อนคลายก่อน ผ่อนคลายคือคลื่นสมองแอลฟา ซึ่งอันเนี้ยผ่านการฝึกสมาธินะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเป็น mindfulness หรือว่าสมาธิแบบรู้ตัว ซึ่งก่อนหน้านี้ฟ้าทำสมาธิสำหรับพี่ๆเทรดเดอร์ เป็นสมาธิผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ร่วมกับเพลงเปลี่ยนคลื่นสมองเป็นแอลฟานะคะ มีพี่ๆเทรดเดอร์หลายคนนะคะ ที่แบบแค่ใช้สมาธินี้แล้วก็เปิดเพลงนี้ก่อนเทรด สามารถสร้างผลกำไรได้อย่างต่อเนื่อง พิมพ์คำว่า win นะคะ เข้าไปที่ M O R F A H แล้วก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยค่ะ ผ่านไป สอง อันแล้วเจ้า ดูแบบว่ายาวนานมากเลยเนาะ ในการที่จะเปลี่ยนสมองนะคะ ผ่านตั้งแต่การ Recenter กลับมารู้ตัวเองก่อน กลับมา รวมพลังงานก่อน ไม่งั้นเราจะไหลไปกับเหตุการณ์เดิมๆนะคะ เข้าสู่ภาวะของการ relax นะคะ relax เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้สมาธิเพื่อเปลี่ยนคลื่นสมองจากเบต้าเข้าสู่อัลฟานะคะ step สุดท้ายนะคะคือ rewire ค่ะ หรือว่ากระบวนการเปลี่ยนสมองค่ะ wiring เนี่ยมันคือโครงข่ายอะที่มันถูกถูกเซตเอาไว้แล้วอะค่ะ re คือการเปลี่ยนเส้นทาง พูดง่ายๆก็คือจากตอนแรกอะเราคิดลบจนเป็นนิสัย มันคือการที่เราเนี่ยจะต้องฝึกสร้างความรู้สึกดีๆ หรือว่าคิดบวกจนเป็นนิสัยเช่นเดียวกัน ซึ่งอันเนี้ยค่ะมันคือการสร้างภาพความทรงจำใหม่ เข้าไปในความทรงจำเดิม เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ค่ะจะใช้สมาธิแบบ visualization หรือว่าสมาธิแบบนึกภาพนะคะ ถ้าเกิดจากอันเดิมอะถ้าเรานั่งสมาธิเฉยๆ หรือว่าผ่อนคลายร่างกายไปแล้วนะคะ มีอันนึงที่ฟ้าจะไกด์เพื่อใช้ในการ rewire หรือว่าเปลี่ยนสารเคมีในสมองอะค่ะ ก็คือให้ทุกคนก็ค่อยลองนึกถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เราอะรู้สึกดี หรือว่าเหตุการณ์ในเชิงบวก อาจจะลองเขียนก่อนก็ได้นะคะ ลองเขียนก่อนแล้วค่อยลองเอาอันนั้นอะมานึกภาพ ไม่ใช่นึกภาพสิ่งที่เราต้องการจะได้นะคะ แต่เป็นนึกภาพอะไรนะ ที่ฉันมีความสุขจังเลยที่ฉันได้ทำสิ่งนี้ มันอาจจะเป็นตอนที่ฉันได้อยู่คนเดียว แล้วก็ได้กลับมาทบทวนว่าอะไรนะที่มันทำให้ฉันมีความสุข หรือว่าแบบใครสักคนที่คุณนึกถึงแล้วคุณแบบยิ้มได้ มันอาจจะเป็นคนก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบสัตว์เลี้ยง อาจจะเป็นสิ่งที่คุณรักก็ได้ อะไรนะที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยิ้มได้ คุณมีความสุขตอนนี้ได้เลย คุณลองหลับตาแล้วก็นึกภาพนั้น แล้วลองสังเกตร่างกายของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกปลอดภัย รู้สึกเป็นที่รัก รู้สึกถูกมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระบบประสาทของคุณจะผ่อนคลาย ลมหายใจคุณจะเบาสบายลง ร่างกายคุณก็จะเบาลงไปด้วย ก็ให้ทำสมาธิแบบนึกภาพเพื่อเปลี่ยนเส้นทางใหม่ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ฟ้าช่วยอ่ะ ฟ้าทำไกด์สมาธิหนึ่งไว้ ชื่อว่า Abundance Code Abundance Code เนี่ยเป็นไกด์สมาธินะคะ มีตั้งแต่การเคลียร์ความคิดลบในส่วนของ mental การสร้างความรู้สึกเชิงบวกนะคะ รวมถึงสมาธิที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงสมองหรือว่า Rewire นี้ด้วย มีสมาธิเพื่อการนอนหลับ มีทั้งหมด สิบหก track นะคะ แค่สมาธิที่กลับมาที่ร่างกาย กลับมารู้สึกดีอะค่ะ มีพี่ๆเทรดเดอร์หลายคนบอกฟ้าว่าแบบเขาสามารถปลดล็อกจากสมาธินั้น แล้วก็สามารถสร้างผลกำไรได้จริง ซึ่งสำหรับพี่ๆเทรดเดอร์ฟ้ามีโบนัสนะคะ ที่เรียงได้ว่าเออตอนเช้าควรจะทำสมาธิประมาณไหน กลางวันประมาณไหน หรือว่าตอนเย็นประมาณไหนนะ ทำ ทำเป็นโบนัสให้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ Abundance Code นะคะ ตอนนี้คือ สามพันเก้าร้อย ราคาแบบน่ารักมากเลย สามารถทักหาฟ้าทาง ไลน์ โอ เอ ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อะค่ะ ที่คุณแบบแพ้ตลาดซ้ำๆ หรือว่าอยู่ในแพทเทิร์นเดิมซ้ำๆอะ มันไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่ง คุณแบบไม่รู้เทคนิคมากกว่านี้นะคะ คุณแค่ไม่รู้จักสมองของตัวคุณเอง วันนี้ฟ้าทวนให้นะคะ สมองเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ไม่ว่าวันนี้คุณจะพอร์ตแตกมากี่ครั้ง คุณจะ overtrade มากี่ครั้งนะคะ ขอแค่เริ่มกลับมาที่ตัวเอง แล้วก็เริ่มมาเข้าใจตัวเองอะในวันที่เราเข้าใจตัวเองอะค่ะ สิ่งนี้เราจะค่อยๆกลับมาชนะอารมณ์แล้วก็ชนะตลาดได้นะคะ ผ่าน สาม กระบวนการก็คือ หนึ่ง reconnect ค่ะ ไม่ว่าทำอะไรรู้ตัวเสมอนะคะ self awareness หรือว่าการ mindful การรู้ตัวเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างนะคะ อันที่สองก็คือ relaxation นะคะ ผ่านการทำสมาธิแบบ mindfulness หรือว่าการทำสมาธิแบบผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน อันนี้สามารถไปรับคอร์สฟรีได้นะ ฟ้าทำไกด์สมาธิไว้พิมพ์คำว่า win เข้าไปที่ M O R F A H นะคะ แล้วสุดท้ายค่ะ คือการที่คุณ rewire หรือว่าการสร้างความรู้สึกใหม่ สร้างเส้นทางในสมองใหม่ อันนี้ผ่านการทำสมาธิที่เราเรียกว่า visualization meditation ถ้าใครสนใจอยากให้ฟ้าช่วยอันเนี้ยฟ้าแนะนำอ่า Abundance Code นะคะ สอบถามเข้าไปที่ Line โอ เอ ได้เลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเทรดเดอร์ทุกคนที่ได้เดินทางมาด้วยกันนะคะ ยินดีที่จะ support อยู่ข้างๆ มีตรงไหนที่ฟ้าช่วยได้ก็ยินดีมากๆนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีคำถามก็สามารถทักเข้าไปที่ Line แอดได้นะ เดี๋ยวน้องแอดมินจะเป็นคน capture แล้วเดี๋ยวฟ้าจะมาดูแล้วก็อาจจะตอบในไลฟ์นะคะ และเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ